สวัสดีครับ ฟังข่าวกีฬาในวันนี้กันก่อนนะครับ ไปกันที่ฟุตบอล UEFA Champions League รอบคัดเลือกรอบที่ 2 เมื่อวานนี้นะครับ กลาสโกว์เซลติกตกรอบนะครับ หลังจากแพ้ให้กับเฟเรนวารอส 1-2 นะครับ ผู้ทำประตูชัยให้กับ เฟเรนวารอสนะครับ ทอกแม็กเนียนนะครับ ทำให้ทีมจากฮังการีเข้าสู่รอบต่อไปนะครับ ก็ มีแฟนๆเซลติกเข้ามา ว่าทีมเป็นจำนวนมากนะครับ หลังจากเกมที่เซลติกตกรอบ ปีที่แล้วเซลติกก็ไปเล่นยูโรปาลีกไปถึงรอบน็อกเอาท์ด้วยนะครับ แต่ปีนี้ก็จะต้องกลับไปเล่นยูโรปาลีกใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ไปกันที่ผู้หญิงกันบ้างนะครับ เวนดี้เรนาร์ดนะครับ เป็นฮีโร่ให้กับโอลิมปิกลียงชนะปารีสแซงต์แชร์กแมง 1-0 ในรอบรองชนะเลิศเมื่อวานนี้นะครับ ในส่วนของลียงนั้นก็เข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกหญิงเป็นครั้งที่ 9 แล้วนะครับ ในส่วนของลียงเองก็พยายามจะเป็นทีมแรกที่ได้แชมป์ 5 ปีติดต่อกันนะครับ แล้วก็แชมป์สมัยที่ 7 ด้วย ถ้าสมมติชนะ อีกหนึ่งมหาอำนาจฟุตบอลหญิงอย่างโวล์ฟสบวร์กในวันอาทิตย์นี้ที่ เมืองซานเซบาสเตียนนะครับ บ้านของเรอัลโซเซียดาดก็จะเป็นการปิดฤดูกาลฟุตบอลหญิงไป ก่อนจะไปก็10นะครับ เราไปกันที่ข่าวที่ยืนยันแล้วกันก่อนก็คือเชลซีนะครับเซ็นสัญญาเบนชิเวล สัญญา 5 ปีนะครับ ค่าตัว อยู่ที่ 45 ล้านปอนด์เซ็นมาจากเลสเตอร์ซิตี้ก็เชลซีเซ็นฮาคิมซีเยชแล้วก็ติโมแวร์เนอร์เข้ามาก่อนแล้วนะครับ เป็นหนึ่งในทีมที่เสริมทัพแบบมีสาระที่สุดในตอนนี้นะครับ ในส่วนของชิเวลเองก็เล่น ใน Academy ของเลสเตอร์ แล้วก็เข้ามาอยู่ในทีมชุดใหญ่ตั้งแต่ปี 2015 แน่นอนนะครับ อยู่ในทีมชุดประวัติศาสตร์ของเลสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับในปี 2016 ติดตามในส่วนของเชลซีกันต่อไปนะครับ แต่ที่แน่ๆการเสริมตัวครั้งนี้นะครับ จะทำให้ เชลซีนั้นมีมิติใน ผู้เล่นจากผู้เล่นคนต่างๆมากขึ้น แล้วก็ไม่น่าจะเซ็นลีโอเนลเมสซี่เข้ามาในทีมนะครับไปกันที่ gossip กันบ้างนะครับ เต็งหนึ่งในการแย่งตัวลีโอเนลเมสซี่ตอนนี้ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่แน่นอนนะครับ โดยที่พ่อของเมสซี่ตอนนี้อยู่ที่แมนเชสเตอร์แล้วเพื่อเจรจาสัญญา 2 ปีนะครับ ให้กับลูกชายอายุ 33 ปี นักเตะบาร์เซโลนานะครับ ก็เข้าใจว่ามันอาจจะทำให้แมนซิตี้เสียเงินไปได้ถึง 500 ล้านปอนด์ ในสัญญาทั้งหมดที่จะทำนะครับ ถ้าทำได้นะครับ อันนี้อ้างมาจากเดอะซันแล้วก็เทเลกราฟตามลำดับนะครับ ก็แน่นอนว่าการเซ็นสัญญาของลีโอเนลเมสซี่นั้นจะต้องมีค่าเหนื่อยที่เท่ากับที่อยู่กับบาร์เซโลนา นะครับ แล้วก็เมสซี่นั้น จะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมกับบาร์เซโลนาในวันจันทร์ที่จะถึงนี้อยู่ดีนะครับเพื่อจะได้ไม่ผิดข้อกฎหมายกับสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมีเงินจะซื้อเมสซี่นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือจากวิสัยทัศน์แล้วก็ไม่น่าจะทำเช่นนั้น ในส่วนของจาดอนซานโชก็ยังเป็นเป้าหมายหลักอยู่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนในข่าวของหลุยส์ ซัวเรสตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าทีมจะมาตัวเขาจะไปไหนนะครับข้อเสนอของแมนยูไนเต็ดในการซื้อกองหลังฝรั่งเศสเบนัว บาเดชิลนะครับ อายุ 19 ปีจากโมนาโกตอนนี้ถูกปฏิเสธไปแล้วนะครับที่ค่าตัว 22 ล้านปอนด์สเปอร์สนั้นเตรียมเซ็นแมตต์โดเฮอร์ตี้กองหลังไอร์แลนด์ จากวูฟแฮมตันนะครับค่าตัว 20 ล้านปอนด์แต่สเปอร์ต้องการลดลงมาอีกหน่อยนึงก็แน่นอนคนซื้ออยากซื้อถูกคนขายอยากขายแพงนะครับ ในส่วนของ ไบรตันเองนะครับน่าจะเก็บในส่วนของเบนไวท์กองหลังอายุ 22 ปี เอาไว้นะครับ ซึ่งปีที่แล้วนั้นเขาไปเล่นยืมตัวให้กับลีดส์ยูไนเต็ด นะครับแต่ว่ามีหลายทีมให้ความสนใจทั้งลิเวอร์พูลเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี้อ้างจากเดอะซันนะครับ และก็เอดินสันคาบานี่นะครับนักเตะฟรีเอเย่นตอนนี้มียูเวนตุสติดต่อเข้ามาแต่ว่าคาบานี่บอกไม่ไปนะครับก็แน่นอนเขาเป็นตำนานของนาโปลีอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ดีนะครับในการที่ไม่ไปอยู่กับยูเวนตุสนะครับ ดาลีบรินนะครับกองหลังของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็ล้มลงไปในเกมอุ่นเครื่องกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ คือ ครั้งนี้ที่ดาลีบรินล้มลงไปก็คือ มันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับหลัง ไม่ใช่อีกครั้งหนึ่งขออภัย เป็นครั้งที่เกิดหลังจากที่มีการวินิจฉัยเรื่องของโรค ทางหัวใจนะครับเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมาก็คือ มีอาการ เวียนศีรษะนะครับระหว่างเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาเลนเซียเมื่อเดือนธันวาคมนะครับก่อนที่จะกลับมาได้ก็มีเครื่องช่วยปั๊มด้วยเครื่อง ICD นะครับตามที่เขาย่อนะเครื่องปั๊มก็มีเครื่องปั๊มในตัวจะมีหลายชนิดอยู่ประมาณหนึ่ง ก็ ทางเบรนออกมาขอบคุณทุกข้อความที่เขาได้รับนะครับบอกว่าเขารู้สึกโอเคและดีขึ้นแต่ก็มีแฟนบอล บางส่วนแสดงความเป็นห่วงนะครับบอกว่าอยากให้ดาลีบินเลิกเล่นไปเลยดีกว่านะครับไม่ใช่ไล่นะแต่ว่าประเด็นเรื่องชีวิตมันดูจะสำคัญกว่าฟุตบอล อยู่นะครับมีหลายเรื่องสำคัญกว่ากีฬาแต่อย่างน้อยเรื่องนี้ก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่ทางสโมสรได้กล่าวว่าเดี๋ยวจะทำการตรวจสอบในเร็ววันนี้เรื่องของสาเหตุโรคหัวใจของดาร์ลี่บลินนะครับแต่แน่นอนแฟนบอลเป็นห่วงมากๆนะครับ ไปกันที่ข่าวอื่นๆกันบ้างคริกเก็ตเล็กน้อยนะครับทีม หญิงของเวสต์อินดีสก็เตรียมเดินทางไปที่อังกฤษนะครับในการไปเล่นกับทีมหญิงของอังกฤษในเกม 2020 เกมสั้นนะครับ5เกมในเดือนกันยายนนี้ก็ทีมหญิงของเวสต์อินดีสก็จะตามทีมชายของออสเตรเลียไปในการแข่งขันที่อังกฤษนะครับ เมืองดาร์บี้จะเป็นเจ้าภาพทั้ง5เกมวันที่ 21-30 กันยายนนี้นะครับโดยที่เกมที่ 3 วันที่ 26 กันยายนจะถ่ายทอดสดทางช่อง BBC นะครับจะเป็น ครั้งแรก ที่มีการถ่ายทอดสดคริกเก็ตหญิงในช่องฟรีทีวีนะครับในประเทศนั้นตั้งแต่ปี 1993 การแข่งขันคริกเก็ตชิงแชมป์โลกนะครับ ก็ดีครับเพราะว่าจะเป็นการตีตลาด คริกเก็ตหญิงให้เข้าสู่โทรทัศน์บ้างเพราะว่าคริกเก็ตก็ถือเป็นกีฬาที่ยอดนิยมอยู่แล้วใน ทั้งสหราชอาณาจักรเองนะครับ การแข่งขันที่อังกฤษเองก็มีการแข่งขัน 2020 คริกเก็ตแบบสั้น ระดับสโมสรในปีนี้ซึ่งจะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้นะครับจนถึงวันที่ 3 ตุลาคม ในปีแล้วทีม Essex นะครับชนะทีม Worcestershire นะครับได้แชมป์ไป ก็วันนี้การแข่งขันจะมีทั้งหมด 7 คู่นะครับตลอดวันนี้ก็ ดีครับว่าเป็นคริกเก็ตที่ ค่อนข้างจะ เล่นเร็วจบเร็วแล้วมันสนุกมากๆนะครับ ก็ 7 คู่วันนี้นะครับอีก 2 คู่วันพรุ่งนี้ก็ 18 ทีมนะครับในการแย่งแชมป์กันเล่นในระบบลีกก่อนนะครับ มีข่าวเซ็นสัญญาเข้ามานะครับของเจมี่วาร์ดี้ตอนนี้ยืดสัญญากับเลสเตอร์ไปอีกจนถึงปี 2023 ก็เข้าใจว่าเจมี่วาร์ดี้ก็ไม่น่าจะได้ย้ายทีมอีกแล้วนะครับน่าจะอยู่เป็น ตำนานของเลสเตอร์ซิตี้ไปจะดีที่สุดนะครับก็ ปีที่แล้วจริงๆวอร์ดี้เหลือสัญญาถึงปี 2022 นะครับแต่ได้ต่อสัญญาเพิ่มจากผลงานดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลที่แล้วนะครับหนึ่งใน กองหน้าที่ดีสุดตลอดกาลกับเลสเตอร์นะครับถ้าคนในเกมพวก FIFA ออนไลน์อาจจะลองเล่นคู่กับแกรี่ ลินิเกอร์ดูเห็นว่าค่าตัวก็ อยู่ในระดับ จับต้องได้นะครับ เจมี่วอร์ดี้ เล่นให้กับเลสเตอร์310 เกมยิงไป130 ประตูนะครับ ก็หนึ่งในกองหน้าอังกฤษที่เชื่อถือได้ในขณะนี้นะครับ ไปกันที่เทนนิสกันบ้าง เอาเริ่มจากนักเทนนิสที่ถอนตัวในส่วนของ US Open ที่ Flushing Meadows กันก่อนนะครับ คนหนึ่งในนั้นก็คือนักเทนนิสที่ติดเชื้อโควิด -19 ยูเคนิชิโกรินะครับรองแชมป์1ครั้ง ก็ นิชิโกริบอกว่า นิชิโกริเองติดเชื้อครั้งที่2แล้ว นะครับหมายถึงขอโทษขออภัยขึ้นผลบวก2ครั้งติดกันนะครับคือครั้งเดียวมันก็ไม่ดีอยู่แล้วเนาะพูดถึงนะครับก็เลยบอกว่าถึงแม้จะกลับมาได้ในช่วงเวลาใกล้ๆนี้แต่ว่ามันคงไม่พร้อมเท่าไหร่จะเล่น5เซตนะครับนิชิโกริก็เลย ถอนตัวไปดีกว่า นักเทนนิสคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องอาการเจ็บเข่าก็ถอนตัวไปนะครับในส่วนของฮวนมาร์ตินเดลปอโตรแชมป์ US Open ปี 2009 ที่ชนะแชมป์5ปีติดอย่างโรเจอร์เฟเดอเรอร์ในขณะนั้นนะครับ ก็หวังว่าจะกลับมาได้ทันเทนนิสในปีหน้า ในส่วนของรายการที่แข่งขันกันอยู่นะครับ Western and Southern Open ที่ Flushing Meadows เนี่ย เทนนิสนี้นะครับก็ โยฮันนาคอนตาจากสหราชอาณาจักรนะครับก็ ชนะมาเรียซักคารินะครับมือ นักเทนนิสมืออันดับสูงจากกรีซนะครับ6-4 6-3 นะครับ ก็ คอนตาจะไปเจอกับวิกตอเรียอาซาเรนกาในรอบต่อไปหลังจากชนะออนส์จาเบอร์จากตุนิเซีย 7-6 6-2 นะครับ นาโอมิโอซากะเองก็ ชนะในส่วนของอาเนคอนทเวตเข้ารอบไปได้ครับเช่นเดียวกับเอลิสเมอร์เทนส์นะครับที่ชนะเจสสิก้าเปกูล่านะครับ ในส่วนของผู้ชายเองโนวัคโจโควิชนั้นก็ยังไม่แพ้ใครในปีนี้ต่อไปสถิติที่21เกมแล้วหลังจากชนะ 6-3 6-1 นะครับกับยาเรนาสตรัปจากเยอรมนี ในส่วนของ นักเทนนิสที่เขาจะเข้าไปเจอกับโยโควิชในรอบรองชนะเลิศคือโรเบโต บาติสตาอากุตนะครับใน รอบนั้นซึ่ง อากุตเองก็ชนะ ดิมิทรีเมดเวเดฟจากรัสเซีย 1-6 6-4 และ 6-3 นะครับ อันนี้คือในส่วนของ เทนนิส Western and Southern Open ไปกันที่อเมริกากันบ้างเดี๋ยวต้องขึ้นข่าวนี้ก่อนเลยเนื่องจากว่า รายงาน ช้าไปนะครับ ลูคัส กิโอลิโตนะครับมือขว้างของชิคาโกไวท์ซ็อกทำ no-hitter ได้นะครับนั่นหมายความไม่มีใครตีลูกของเขาได้เลยนะครับในเกม ที่เจอกับ Pittsburgh Pirates นะครับก็เป็น no-hitter ครั้งแรกในปี 2020 ปีหนึ่งอาจจะเห็นประมาณ ปีละ 2 ครั้ง นะครับจากที่เฉลี่ยใน National League แล้วก็ American League นะครับก็เลยทำให้การทำได้ของลูคัส ซิโอริโตนั้นต้องประกาศนิดนึงนะครับเพื่อเป็นเกียรติให้กับเขาเพราะว่ายากมากนะครับในปีละ2ครั้งนี่คือปีหนึ่งนี่ขณะเล่นปีละเป็น 2,000 กว่าเกมแล้วนะ ในถ้าฤดูกาลเล่นกันปีละ162เกม แต่ปีนี้เล่นแค่60นะครับนั่นหมายความว่าก็ยากทีเดียวก็เลยก็จะมีแบบบางทีในโซเชียลจะมีชื่นชมบ้าง ไม่บ้างอ่ะเยอะอะครับในส่วนของลูคัส อิโอริโตครับ no hitter เมื่อวานนี้นะครับที่เอาชนะ Pittsburgh Pirates ไปได้นะครับ ทีมที่มีปัญหาเรื่องของตารางทีมหนึ่งก็คือในส่วนของ New York Yankees นะครับที่เกมกับ Mets เมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วไม่ได้เล่นเลย ก็ ในส่วนของ New York Yankees จะต้องเล่น2เกมในวันเดียว3จาก5วันหลังจากนี้นะครับจากตารางที่ออกมาโดยที่ Yankees นั้น ไม่ได้เล่นมาตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ จะต้องเจอกับในส่วนของทาง Atlanta Braves และก็ New York Mets เองนะครับ ในส่วนของ นักเบสบอลที่กลับมาเล่นแล้วอย่างเช่นไมค์เคลวิงเกอร์มือขว้างของ Cleveland Indians นะครับแล้วก็ ไทฮวนวอลเกอร์นะครับก็อาจจะเล่นเกมสุดท้ายกับ Seattle Mariners ไปแล้วนะครับเพราะว่า New York Yankees ให้ความสนใจอยู่นะครับก็ดูตารางของ Yankees นะครับว่า เกมที่ติดกันนี้ผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของ วินส์ คอลลี่นะครับตำนาน นักพากย์ของ นักพากย์เบสบอลของ บรุกลินและก็ LA Dodgers นะครับกำลังจะให้ประมูล ชุดกอล์ฟ นะครับชุดไม้กอล์ฟของ เขานะครับ เพื่อ ก็ให้หลายๆคนมา แย่งกันนะครับในการ ประมูลครั้งนี้ก็ ในส่วนของ ชุดกอล์ฟนี้ก็คือเคยตีมาเองแล้วนะครับแล้วก็เป็นชุดที่เขา ชอบมากแต่ว่าเขาก็ต้องยอมประมูลออกไปนะครับตามอายุของเขาเนาะ92แล้วคงไม่เล่นกอล์ฟแล้วอย่างนั้นนะครับก็เลยตัดสินใจจะประมูลออกนะครับ ก็หนึ่งในตำนานที่ มีชีวิตอยู่ของเบสบอลนะครับ ข่าวของโคโรนาไวรัสในสหรัฐอเมริกานะครับ USC มหาวิทยาลัย Southern California ประกาศงดการฝึกซ้อมทีมอเมริกันฟุตบอลและโปโลน้ำชายออกไปก่อนนะครับหลังจากมีเคสรวมกัน8เคสนะครับในส่วนของโควิด -19 ม้าเคนทักกี้ดาร์บี้นะครับการแข่งขันเคนทักกี้ดาร์บี้ในสัปดาห์หน้าตอนนี้ต้องมาจัดการในส่วนของเคส ผู้เกี่ยวข้องที่ติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งตรวจสอบออกมาได้ประมาณ 2.58% เลยทีเดียวนะครับ หรือถ้าเป็นตัวเลขก็คือ47จากประมาณเกือบ 1,000 ประมาณเลย 1,800 เคสขึ้นมานิดหน่อยนะครับ มหาวิทยาลัยที่กลับมาซ้อมแล้วก็อย่างเช่น Vanderbilt นะครับในส่วนของอเมริกันฟุตบอล นี่คือมหาวิทยาลัยมหาอำนาจในทางเบสบอลนะครับแต่ว่า จะเปิดฤดูกาลในวันที่ 26 กันยายนนี้กับ Texas A&M นะครับทีม Cleveland Browns ยังไม่ประกาศว่าทีมจะเข้าชมผู้เล่นแฟนๆจะเข้าชมการแข่งขันได้หรือไม่นะครับต้องรอประกาศต่อไป ที่ออสเตรเลียมีการแข่งขันออสเตรเลียนฟุตบอลในสัปดาห์นี้นะครับมีอยู่2คู่ด้วยกันนะครับฮอว์ธอร์นเจอกับเอเซนดอนที่อเดเลดโอเวลนะครับ บ่ายโมง 40 นาทีแล้วก็ ริชมอนด์นะครับเจอกับเวสต์โคสต์อีเกิลคู่นี้น่าสนใจนะครับที่โกลด์โคสต์ 4:10 น.นะครับ ตามทัศนะของผมยังให้ เอเซนดอนกับริชมอนด์ได้เปรียบอยู่นะครับ ในส่วนของรักบี้ลีกเองนะครับก็พารามัตตาเจอกับ เซาท์ซิดนีย์นะครับ 4:50 น.พารามัตตามี24คะแนนจาก15เกมเซาท์ซิดนีย์18คะแนนจาก15เกมนะครับ ในส่วนของฟุตบอลลีกออสเตรเลียเองนะครับก็เพลย์ออฟ รอบรองชนะเลิศเมลเบิร์นซิตี้ชนะเวสเทิร์นยูไนเต็ด 2-0 ซิดนีย์ FC ก็ชนะเพิร์ธกลอรี่ 2-0 รอบชิงชนะเลิศนะครับวันที่30สิงหาคมนี้ 3:30 น.ซิดนีย์เจอเมลเบิร์นซิตี้นะครับ ไปดูผล แชมเปี้ยนส์ลีกกันก่อนที่จะ หมดรายการวันนี้รายการค่อนข้างยาวนะครับCFR Cluj เสมอดินาโมซาเกร็บ2-2 ซาเกร็บชนะจุดโทษ6-5นะครับยังบอยส์ชนะ KI 3-1 ที่รายงานไปแล้วเซลติกแพ้เฟรนช์วารอส 1-2 ซูดูวาแพ้มัคคาบี้เทลอาวีฟ 0-3 ลิเกียวอร์ซอแพ้โอโมเนีย 0-2 หลังต่อเวลาพิเศษนะครับเซลเย่แพ้ให้กับโม 1-2 ลูโดโกเลตส์ราสกราดแพ้มิทแลนด์ 0-1 ดินาโมแบรสชนะซาราเยโว 2-1 คาราบักชนะเชอริฟติลาสโป 2-1 และติราน่าแพ้เรสตาเบลเกรด 0-1 นะครับนี่คือแล้วก็ในส่วนของ ลีกที่ทีมแชมป์อยู่รอบอื่นนะครับอาซานอักมาชนะวิกตอเรียเปรเซน 3-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับพาวเคชนะเบชิกตัส 3-1 โลโคโมทีวาแพ้ราปิดเวียนนา 0-1 นะครับ วันนี้มียูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบแรกทั้งหมด 46 คู่ด้วยกันนะครับก็จะมีทีมประเทศ เล็กๆนั่นแหละ ลงเตะกันนะครับก็ สกอตแลนด์มีทั้งหมด2ทีมที่แข่งนะครับอเบอร์ดีนเจอกับ NSI รูนาวิกจากหมู่เกาะแฟโรแล้วก็มาเทอร์เวลเจอกับเกรนโตลานจากไอร์แลนด์เหนือนะครับทีมจากเดนมาร์กก็มี AGF เจอกับฮอนกาจากฟินแลนด์นะครับ แล้วก็ทีมใหญ่ขึ้นมาหน่อยที่พอเห็นเช่นปาร์ติซานเบลเกรดจากเซอร์เบียเจอกับ RFS จากลัตเวียเซลบูคาเรสจากโรมาเนียเจอกับชิรักจาก จากอาร์เมเนียนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผลการแข่งขันน่าจะเยอะเดี๋ยวแถมไซปรัสให้แล้วกันอาปโยนิโคเซียนะครับจะไปเยือนกิยานีจากโคโซโวนะครับอันนี้ประมาณนี้ครับในส่วนของ ยูโร ปาลีกรอบคัดเลือกและก็ การจับฉลากแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกรอบ3เดี๋ยวจะตามมานะครับเพื่อ จะได้หาสุดท้ายนะครับจะเหลือแค่6ทีมที่ได้ไปเตะฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกในเดือนตุลาคมนี้นะครับนี่คือทั้งหมดของรายการวันนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่ว่าวันนี้เนื้อหาครบนะครับสวัสดีครับ